สวัสดีทักทายพี่น้องทุกหมองทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบล คนบ้านๆอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มาพบมาพ้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาที่ทุ่งนาอีกมื้อหนึ่งครับผม หลังจากที่มื้อวานฝนตกหนักเนาะครับพี่น้องผม น้ำท่วมเขาท่วมนาพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ ก็ได้ ออกมาเฮ็ดอันนั้นครับพี่น้องผมมื้อวานก็ได้ออกมาเฮ็ดไอ้ทางระบายน้ำออกจากเขาไว้นะครับผม หลังจากที่เฮ็ดแล้วก็บ่ได้อยู่ครับพี่น้องผมก็ไปธุระหลายหม่องหลายบ่อนนะครับผม หลังจากที่เฮ็ดแล้วก็พุ่นแล้วครับพี่น้อง ขึ้นบ้านไปก็ไปธุระในเมืองนะครับผมกว่าจะได้กลับมาก็จนว่าค่ำนะครับพี่น้องเมื่อวาน บ่ได้ออกมาเบิ่งอีกนะครับผม มื้อนี้ก็เลยมีเวลานะครับผมมีเวลาก็ว่างๆก็เลยออกมาเบิ่งอีกมื้อนึงครับผม มาเบิ่งน้ำเบิ่งเขาครับผมหลังจากที่เฮ็ดทางระบายน้ำไว้แล้วนะครับผม มื้อนี้ออกมาเบิ่งอีกมื้อนึงครับผมว่าสิลดหน่อยลดหลายปานใดครับผม ท้องฟ้ามื้อนี้ก็มีมืดมีแจ้งครับพี่น้องผมเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แจ้งอยู่ทีละ จะเพิ่นผ่านไปหรือยังพี่น้องเอ้ยเบิ่งทีละเบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศเรื่องเทื่อก็แดดแจ่มครับผมเทื่อก็มืดมากทีละครับผม มื้อนี้เพิ่งมาฮอดครับพี่น้องได้มานั่งพักผ่อนนี่แหละครับอยู่เถียงนาคือเก่าแหละครับผมอยู่เถียงนาหน่อยคือเก่านะครับผม พอท่านได้ออกไปเบิ่งงานไร่งานนาครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำคือเก่าแล้วครับผม มาเบิ่งกันครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้าอากาศธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนากันอีกมื้อหนึงครับผม ไปกันครับพี่น้องไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งน้ำเบิ่งเขากันครับผมมื้อนี้สิเป็นจังได ไปกันครับผม มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนากันครับผมบัดนี้ พาดโถพี่น้อง น้ำยังบ่ทันลดเลยครับผม เบิ่งเนี่ยงานนี่ ยังท่วมคือเก่าอยู่ครับพี่น้องยังบ่ทันลดอยู่ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เขากำลังขึ้นพอดีฟื้นบ่น้อเขานี่ คันน้ำเพิ่นบ่ลดง่ายเขาก็จะเปื่อยเด้ครับพี่น้อง พรบ่ทันยาว แต่ว่าก็มีโผล่ขึ้นมาอยู่ครับผมนี่มีโผล่ขึ้นมาอยู่ พุ่นทั้งข้างบนพุ่นเขาก็เริ่มเขียวละ ไปเบิ่งแปลงพุ่นครับพี่น้องผมไปเบิ่งงานพุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย งานพุ่นกับน้ำเต็มคือกันครับผม พอน้ำงานนี้มันจะมีน้ำไหลลงมาจากพุ่นครับพี่น้องฝากถนนทั้งพุ่นลงมา นี่ผมเฮ็ดคลองระบายน้ำไว้ในหมู่บ้านนี่ แต่ก็บ่ทันแห้งครับผม เบิ่งงานนี่เขากำลังเขียวครับผมพุ่นเขากำลังขึ้น งานนี่ก็ลดแน่อยู่บ่ทันหลายปานใดครับผม พอเปิดท่อทั้งพุ่นครับพี่น้องเฮ็ดท่อไว้ทั้งพุ่นครับผม แต่ว่าคันฝนบ่ซ้ำมาอีกก็จะแห้งไวอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าบัดนี้ก็เป็นท้องฟ้าโล่งๆอยู่ครับผม สิมาอีกบ่เป็นท้องฟ้าโล่งๆอยู่ มีแดดครับผมมื้อนี้ แดดก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกครับพี่น้องผมหาเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม นี่งานนี่ก็ยังอันนี้อยู่ งานนี้บ่ได้ระบายออกเด้เนี่ยอันนี้ของลุงเพิ่นดอกเนี่ย นี่แหละครับมากับซาเล้งคู่ใจคือเก่าแล้วครับผมมาอยู่เถียงนาน้อยคือเก่านี่แหละ ไปเบิ่งทั้งปีครับพี่น้อง เอาสิสั้นแน่ได้พอยางนะครับผม เนี่ย งานนี่ก็พูนมันก็มีน้ำขังบ่หลายเด้อครับพี่น้องพูนน่ะ น้ำขังบ่หลายงานนี่ เขาก็เริ่มขึ้นแล้วครับผมนี่เริ่มขึ้นแล้วอีกจังน้อยก็ มือสองมือก็จะเห็นเขียวไปเบิดแล้วครับผมเนี่ย สองสามมือไปนี่นะครับผมงานนี่ก็บ่หนักปานใดครับพี่น้อง ส่วนนี้ผมมาเฮ็ดทางระบายน้ำบอกเมื่อวานเนี่ย เฮ็ดลงมาจากปุ่นครับผมปุ่นจากงานปุ่นลงมาพี่ไล่ลงมาพี่ ไล่ลงมาเพิ่นลงมางานพี่ครับผมลงมางานนี่แหละ ลงไปปุ่นครับผมก็จะมีท่อระบายลงไปเรื่อยๆปุ่นครับผมไปทางปุ่นเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกันครับผม หาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากันครับมื้อนี้โอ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 ้ เบิ่ง ทั้งปุ่นน้ำมันยังเต็มอยู่ครับพี่น้อง น้ำมันยังเต็มอยู่คือเก่าอยู่ทั้งปุ่นก็ได้เบิ่งทีละเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ แต่มื้อนี้มีแดดครับผมแต่มีแดดแบบนี้บ่โดนก็คงจะแห้งนะครับพี่น้อง ปุ่น ปุ่นแปลงปุ่นว่านก็ท่วมในว่านก็ได้ปุ่นยังท่วมอยู่ฝั่งทางข้างล่างปุ่นครับผมเพราะ น้ำมันเอียงไปทางปุ่นครับผม ใส่รถเอ่อไถปรับไปแล้วก็บ่ทันได้ทีอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดปีแรกนะครับผมผมก็มองบ่ทันออกปานใดว่ามันเป็นจังได นะครับ ส่วนแปลงนั่นก็ไข่อยู่นั่นปุ่นเริ่มขึ้นแล้วเขียวๆครับผม นี่แหละอันนั้นก็เป็นหน้าพ่ออุบลครับผม นี่ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าโล่งนี่ครับพี่น้องมึงเนี่ยท้องฟ้าก็เริ่มโล่งแล้วล่ะ คันเพิ่นผ่านไปก็คงจะบ่โดนครับพี่น้องคงจะแห้งนะครับน้ำก็คงจะแห้ง แต่ว่างานนี่ก็หนักอยู่เด้ครับผมเนี่ยงานนี่ก็หนักอยู่ แต่ว่ามันบ่ทั่วนะครับผมบางทีล่ะน้ำบ่บ่ทั่วงานหน้าเด้ เพราะหน้ามันเอียงนะครับผม เดี๋ยวถ้าปีต่อไปถ้ามีทุนนะครับผมก็จะ อ่าพี่ละปรับจากทั้งพี่ลงไปนะครับ ปรับไปถมข้างล่างพุ่นนะครับผมถมข้างล่างตรงที่น้ำมัน ขังพุ่นมันเสมอกันนะครับผม ถ้าว่าสันตรงที่หนักก็หนักนะครับผมตรงที่บ่มีน้ำเลยก็มีนะครับผม หน้างานเดียวกันนะครับแต่ว่าน้ำบ่มี จังสี่นี่นี่แบบนี้ครับผม ทั้งปุ่นมีน้ำนะครับทั้งนี้บ่มีน้ำ กว่าทั้งนี้จะถึงทั้งปุ่นก็ท่วมหมดแล้วครับพี่น้อง ต้องปรับอย่างหลายเลยครับพี่น้องผมแต่มันต้องใส่ทุนหนักเลยครับพี่น้องการเฮ็ด ให้มันเสมอนะครับผมเพราะว่าปรับดินเพิ่นก็ต้องคิดราคาแพงเลยครับพี่น้อง พูดเบิ่งบรรยากาศวันนี้ มื้อวานท้องฟ้ามืดครึ้มมื้อนี้ท้องฟ้าโล่งนะครับผมมีแดดนะครับ ทั้งปุ่นเพิ่นก็หว่านแล้วเด้ครับเขาเขียวแล้วทั้งปุ่นก็ได้เพิ่นหว่านตั้งแต่ต้นๆครับผมทั้งปุ่น เขาเขียวงามนะครับผม เพราะว่าทั้งปุ่นเป็นที่ต่ำนะครับพี่น้องเป็นที่ลุ่มนะครับผมน้ำจะลงไปจากทางนี้ลงไปขังอยู่ปุ่นเบิดครับผม เพิ่นก็ได้หว่านตั้งแต่หัวปีนะครับ เขาเพิ่นก็เริ่มงามแล้วพุ่นนะ อันนี้หว่านที่หลัง ตอนนี้ผู้ลางคนกับท่านหว่านก็มีนะครับพี่น้อง ฮะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมชมบรรยากาศนะครับทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งอีกก่อน ว่านเปิดท่อไว้นี่ครับพี่น้องเป็นไดบ่ ท่านได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง เปิดท่อไว้หมองนี่ล่ะเป็นจั่งใดน้องานนี้เนาะ ฮะมันสิวูบวาบวูบวาบไปหน่อยเด้อครับบ่ย่างนะครับผม ถือเดินจะวูบวาบวูบวาบไปหน่อย นี่เปิดท่อโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย คู่พังเลยครับพี่น้อง คู่พังเลยเดี๋ยวจะจอบมา ขุดใหม่ครับผมเนี่ยมันเป็นคู่ใหม่ครับผมนี่มึงเต้น้ำมันลงแล้วมัน เซาะคู่พังเลย ต้องหาดินมาปิดใหม่ครับผมปุ่นอ่ะเพิ่นระบายลงปุ่นอันนี้งานสุดท้าย งานนี้เป็นงานติดแดนเพิ่นครับผมเนี่ย นี่แหละงานนี้ก็ปรับหลายเลยครับพี่น้องแต่บ่เสมอกันคือเก่านะครับผม ปุ่นบางเนี่ยพี่น้องทั้งปุ่นน้ำเต็มอยู่ น้ำขังเต็มเลย ปุ่นทั้งปุ่นเขาก็งามเลยครับพี่น้องเนี่ยเขียวเบิดเลย ใกล้ๆปุ่น ฮะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนาอีกมื้อนึงครับผม ก็ลดลงแน่แล้วครับพี่น้อง ก็เริ่มอีกว่าโดนก็คงจะลดลงหลายครับผมเขาเพิ่นก็เริ่มโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม เดี๋ยวจะหาเฮ็ดอันนั้นครับพี่น้องหาจอบมาขุดถมไปท่อตรงนี้ก่อน ก็คงจะจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องผมพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปให้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ตลอดมา มื้อนี้ก็พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขสุขคนครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆครับผมสวัสดีครับ